รถจอดเทียบชานชาลาที่1เป็นรถเร็วสายรถเร็วขบวนที่109รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพนครสวรรค์ชุมแสงบางบุญนาค สถานีพิจิตรพิษณุโลกเสด็จเชียงอุทัยลำปางปลายทางสถานีเชียงใหม่
ทำไมถึงใช้รถไฟอะคะ
ทำไมถึงใช้รถไฟ บ้านอยู่ใกล้สถานีรถไฟ
อ๋อ แล้วถ้ารถทัวร์นี้มันจะประมาณกี่ชั่วโมงอะคะเร็วกว่าไหมเอ่ย
ขับรถไปเองอะเหรอ
รถทัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รถทัวร์มันของมันเยอะแยะอย่างเงี้ยมันไม่สะดวก
อ๋อ เพราะถ้าของเยอะก็จะมารถไฟ แล้วก็เป็นเรื่องของน้องหมาด้วยหรือเปล่า
ใช่น้องหมาขึ้นรถทัวร์ไม่ได้
ค่าตัวหมานี่เท่าไหร่อะคะ
90
90เกือบเกือบเท่าคนคนเท่าไหร่อะคะ
300กว่าบาท
อ๋อ200กว่าบาท นั่งอยู่นานๆนี่ทำอะไรกันบ้างอะคะ
ก็เล่นโทรศัพท์มั่งอะไรนอนมั่ง
เราขึ้นรถไฟบ่อยหรือเปล่า
ก็ปกติถ้า ที่บ้านส่วนมากจะขับรถไปเอง ถ้าไม่ว่างก็ต้องนั่งรถไฟกลับ
บรรยากาศระหว่างขับรถไปเองกับนั่งรถไฟอันไหน
รถไฟก็ดีกว่า
มันดีกว่ายังไงล่ะครับ
ก็ ยังไงอ่ะมันก็ยังได้รับลมอย่างเงี้ยบ้างไม่ถ้าเกิดเรารถไปเองก็ต้องอยู่ในกระจก
เหมือน
ใช่ไหม
เหมือนเรานั่งรถเที่ยวมาหรือเปล่าครับบรรยากาศ
ค่ะ ประมาณนั้น
ครับครับ
ก็เลยสงสัยว่าจริงหรือไม่จริงอยากไปเจอกับตัวสักครั้งหนึ่ง จะต้องเดินทางไกลด้วยเท้าฉันก็ยอมหากมันจะมีอะไรมาไปถึงต่อให้ตัวเดินทางจะแพงสักเท่าไรต้องจ่ายด้วยอะไรจะไปหามาแต่ฉันจึงจ่ายหมดเท่าชีวิตที่ฉันมีเพื่อให้
เวลาบนรถไฟนี่ทำอะไรบ้างอะคะ
ก็แบบนั่งคุยกันดูธรรมชาติไปบ้างอะก็เดินบ้างค่ะไปห้องน้ำห้องท่าสะดวก
มาด้วยกันหรือเปล่าคะอ๋อถ้ามีคนคุยด้วยก็ดี
มาด้วยกัน มาคนเดียวก็มา
ทำไมยังใช้รถไฟอยู่อะคะ
<laughs> เดินทางสะดวกดีจ้ะ
ทางสะดวกสะดวกกว่ารถทัวร์เหรอคะ
อืม ค่ะห้องน้ำห้องท่ามีสบายอาหารการกินก็มีขาย
ถ้ารถทัวร์นี่ต้องใช้เวลาไม่นาน
ไม่นานแต่ว่ามันก็สู้รถไฟไม่ได้จ้ะ
ตัวใบนี้ไม่ได้มีสำหรับฉัน แม้เขาจะขายให้ทุกคนได้เท่ากันแต่รถขบวนนี้ไม่มีที่กับฉัน จึงไม่มีสิทธิ์เดินทาง ตัวใบนี้ไม่ได้มีสำหรับฉัน แม้เขาจะขายให้ทุกคนได้เท่ากันแต่รถขบวนนี้ไม่มีที่กับฉันจึง
Why did you choose train for traveling?
Because it's cheap and not so long. And I can travel with my bike. I have a bicycle, so I can travel with this.
What do you do while you are on train for a long time?
I read, listen music, and write some stuff, and watching the landscape.
Do you like Thai train or not?
Yeah, I like.
Because?
Because it's like this, you can enjoy the landscape. You can't with a plane, for example, you can see the landscape. And now I'm only with Thai people. It's better than bus with only European people. Like this, I can see how is it the train for Thai people. Or
Okay, thank you.
You're welcome.
ง่วงกันไหมคะ
ก็ง่วงนะ
แล้วเบื่อหรือเปล่านั่งรถไฟ
ก็มันก็เพลินดีเพลินเพลินมันลมมันโกกตลอดไง
แล้วบรรยากาศบนรถไฟเป็นยังไงบ้าง
ถ้าคนโล่งๆนี่ก็โอเค
เพลินดีด้วยดูวิวอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันเดินไปไหนก็ได้
ระหว่างรถทัวร์กับรถไฟชอบแบบไหนมากกว่ากัน
รถไฟ เพราะมันเดินไปไหนก็ได้ มันไม่ต้องมานั่งอยู่เฉย
เราชอบอะไรบนรถไฟอ่ะ
มันแบบมันเดินไปไหนมาไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนรถทัวร์
มันไม่ต้องแบบว่านั่งอยู่กับที่อ่ะมันอยู่ตรงไหนก็ได้
เคยได้ยินใช่ไหมว่าที่หนึ่งถ้าไปถึงเราจะมีทุกอย่าง ความสุขความฝันอะไรที่เฝ้ารอจะรอเราอยู่ที่ปลายทาง และต้องใช้เพียงตัวเดินทางแค่ใบเดียวแล้วมันก็ไปกันได้ตั้งหลายครั้ง แต่ไม่เคยจะมีผู้ใดที่เคยไปจะกลับมาเล่าอะไรฉันฟัง อย่างที่เคยบอกไปฉันทุ่มเทและออกแรงไปตามทางที่เขาไป จะเหนื่อยจะร้อนจะหนาวฉันไม่กลัวแต่ใจทรนงจะทนไหว และในไม่ช้าไม่นานก็มองเจอว่ามีปลายทางอยู่ไม่ไกล ก็เลยตะเกียกตะกายเพื่อไปเจอสุดท้ายปลายทางที่หายไป มันคงไม่มีจริงแท้และแน่นอนไปทางให้กับคนอย่างฉัน แต่ตัวเดินทางที่ใครๆก็มี ไม่ได้มีคนอย่างฉันการที่
วันนี้เราก็เดินทางกลับกันแล้วนะคะ ด้วยขบวนรถไฟชั้นนอน
จะนั่ง
สนุกดี ชอบ
คนละ feel กับ
หนาวหนาวดี
ตอนขามาเลย
<laughs> ใช่ ตอนขามาคือแบบเหมือนตลาดอะแต่สนุกเหมือนกัน แต่ว่าคนละแบบอารมณ์อะ ที่นี่ก็จะแบบว่า
เงียบๆแต่ว่านอนสบาย
ก็จะมีนะ มีโบกี้บางโบกี้ก็มีคืนเคงบ้าง ตอนที่ไปถ่ายดูก็จะมีแบบบางครอบครัวเขามาเป็นครอบครัวอะไรเงี้ย น่าสนุกดี
วันแรกเอาเสื้อกันหนาวมาตัวแค่นี้ไม่เรียกว่าเสื้อกันหนาวเสื้อคลุม ก็คือแบบ ตอนเช้าๆอากาศดีมากเลยนะแต่พอดึกๆปุ๊บ เย็นแบบ เย็นกว่าแอร์อะหนาวมากอะนอนแทบไม่ได้อะ
คือเราตื่นมาอีกทีถึงลำพูนอะแล้วแบบเรามองข้างทางไม่เห็นอะไรเลย
หมอกหนามาก
ไม่เห็นอะไรเลย มีแต่หมอกสีขาวๆเต็มไปหมดอะน่าแบบแต่ก็ ดีเหมือนกันตอนที่นั่งตอนมาก็จะรู้สึกแบบว่า คืนเคงสนุกสนาน มี คนเยอะแยะไปหมด เดินป้วนเปี้ยนเพ่นพ่านกันเยอะแยะไปหมด
แล้วมีคนจีนนั่งใกล้ๆกับเรา เออ
ใช่
น่ารักดี มีคนนั่งข้างพี่แฟมก็มี
ตอนแรกๆเราก็หงุดหงิด ตอนแรกๆเราก็หงุดหงิดว่าแบบเฮ้ยอะไรวะมันจะยืนอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอได้คุยกับเขาเขาก็โอเค
นิสัยดี
น่ารักดี มีคนบอกว่าน่ารักมาก
เมื่อกี้มีคนกระซิบน่ารักมาก ใครวะ
<laughs>
แต่ว่าที่นี่ก็มันก็อีก feel หนึ่งก็จะ
ส่วนตัวมันดูแบบ เป็นส่วนตัวมากกว่าผู้คนไม่ได้พลุกพล่านแบบอย่างนั้นน่ะ ก็จะมีคนมาขายอาหารแต่ว่าเป็นเจ้าเดียวของขบวนรถไฟอ่ะแบบ เหมือนเขาเป็นโบกี้อาหารโบกี้เสบียงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาเดินขายอาหารมาเดินแบบสั่งอะไรไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่เราพัดลมก็มีแม่ค้าขึ้นตามสถานี
ใช่ใช่แต่ละพัดลมก็จะมีแบบ
เต็มเลย
แม่ค้าขึ้นก็เจียวจ้าวเจียวจ้าวจนประมาณถึง2-3 ทุ่มมาเริ่มซาไป
แต่ก็มีบ้างนิดหน่อย
อืมแต่ก็มีนะ4-5 ทุ่มยังมีอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเหมือนเดิมตั้งแต่แรกๆคนไม่ได้เยอะพลุกพล่านอะไรขนาด
ย้ำซ้ำๆว่าตัวใบนี้ไม่ได้มีสำหรับฉัน แม้เขาจะขายให้ทุกคนได้เท่ากันแต่รถขบวนนี้ไม่มีที่กับฉันจึงไม่มีสิทธิ์เดินทางตัวใบนี้ไม่ได้มีสำหรับฉัน แม้เขาจะขายให้ทุกคนได้เท่ากันแต่รถขบวนนี้ไม่มีที่กับฉันจึงไม่มีสิทธิ์เดิ นทางตัวใบนี้ไม่ได้มีสำหรับฉัน แม้เขาจะขายให้ทุกคนได้เท่ากันแต่รถขบวนนี้ไม่มีที่ให้กับฉันจึงไม่มีสิทธิ์เดินทางตัวใบนี้ไม่ได้มีสำหรับฉัน แม้เขาจะขายให้ทุกคนได้เท่ากันแต่รถขบวนนี้ไม่มีที่ให้กับฉันจึงไม่มีสิทธิ์เดินทาง
เทียบชานชาลาที่ 2 ขณะนี้รถเร็วจอดเทียบชานชาลาที่2ขณะรถด่วนพิเศษ สายเหนือจากเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพ